ครับวันนี้จะมาผสมเจ้าเซตนี้ให้ดูครับเดอะบัคสองถุงนี่เดอะบัคนะครับแล้วก็ครีมมี่ครับนะหลายท่านถามว่าเวลาจะผสมเหยื่อตกหลิวอะน้าตี๋ทำไงนะผมตกแล้วไม่ได้ใช้หมด ต้องผสมแค่ไหนอัตราส่วนง่ายๆครับครึ่งหลอดกับหนึ่งถุงเซตนี้เลยครับนี่ เจ้าเดอะบัคกับครีมมี่นะครับมา เราผสมให้ดูเลยครับนี่หนึ่งถุงนะครับ วิธีผสมง่ายๆครับเราไม่ทำอะไรยากเทลงไปเลยครับนี่ นะฮะ โอ้โหหอมมากเลยครับกลิ่นนี่เดอะบัคนะ เจ้าเดอะบัคเนี่ยมันจะมีปลาป่นแมลงป่นกุ้งป่นครับอยู่ในเซตแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ครีมมี่ครึ่งหลอดแต่วันนี้ผมมีตัวแต่งครับนี่ตัวแต่งเหยื่ออาก้ากุ้งป่นปลาป่นนะฮะ บอกเลยช่วยดีดตัวได้ดีมากนะครับตกสปิวนี่นะ balance แตะนี่สบายเลยครับ ตัดเลยครับ เสร็จแล้วก็เทไปสักหน่อยหนึ่งอัตราส่วนนะผมใช้ประมาณกะด้วยสายตาประมาณหนึ่งในสี่นะครับอ่าหนึ่งในสี่ มันจะช่วยดีดเหยื่อได้ดีนะครับโอ้กิน กินจุ้งครับจุ้งกับปลาครับนี่หนึ่งในสี่นะครับหรือหนึ่งในสามน่าจะแตกตัวดีเสร็จแล้วเราก็มา โคเลโคเลโคเลครับนี่คนให้เข้ากันครับแบบนี้ครับนี่นะดูได้เลยเห็นไหม เนื้อมันจะเข้ากันแล้วนี่สีขาวๆเริ่มเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน อย่าเพิ่งเติมน้ำนะครับอย่าเพิ่งเติมน้ำนะครับมา เราก็เปิดเจ้านี่เลยครับ โอ้โหอันนี้หอมสุดในสามโลกเลยครับบอกเลยว่า ชอบใครรักใครก็ป้ายจมูกไปครับครึ่งหลอดพอครับนี่ดูปูดเป็นเจลเลยนะครับนี่ โลชั่นตกปลา คาวๆเลยครับ ครึ่งหลอดพอครับกลิ่นมันแบบตึงมือเลยครับนี่ครีมมี่ครับ เสร็จแล้วก่อนที่จะ ผสมก็โคเลโคเลให้เข้ากันก่อน จริงๆนะครับด้วยตัวครีมมี่เนี่ยมันจะทำให้ชื้นแล้วนะ บางคนเนาะสามารถจับปั้นตกได้เลยนะครับในสภาพนี้ หรืออาจจะเติมน้ำนิดนึงนะครับเอาน้ำบ่อหน่อยนึงนะฮะเพราะว่าอาก้ามันแห้งมากครับ เซตนี้สามารถนะครับถ้ายังไม่แกะถุงนะสามารถเก็บได้ประมาณสี่เดือนเลยนะครับ สี่ถึงหก เดือนสบายๆพอเราโคเลเข้ากันแล้วปุ๊บนะครับมดจะมาครับแมงวันมาแล้วครับโอ้โหพูดถึงแมงวันแมงวันก็มา กลิ่นมันเรียกดีมากเลยโอ้สุดยอด นะฮะ อ่ะแล้วเราก็เติมน้ำครับนี่น้ำในบ่อครับ ตามชอบครับตามชอบผมเอาฟุ้งๆนะไม่เติมน้ำเยอะครับโคเลโคเลโคเลแบบนี้ครับ แล้วก็ทิ้งให้มัน opposite น้ำซึมเข้าไปในเนื้ออาก้าแล้วก็เนื้อเดอะบัคนะครับ แป๊บหนึ่งครับ แล้วเราก็เอาไป ตกกันได้เลยครับเรียบร้อยครับ ง่ายมาโหกิน แมงวันมาแล้วเดี๋ยวมดก็ต้องมา หนีไปตกปลาดีกว่าครับไป รอชมผลงานครับ